เลือกรถคันที่ชอบ ผ่อนรถคันที่ใช่ กับหรั่งคูคตรถสวย สวัสดีครับ ก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับผมนะฮะมิสเตอร์กวางนะครับหรือเจ้าชายขายรถนะฮะ จากโชว์รูมหรั่งคูคตรถสวยนะฮะลำลูกกาคลองสองจังหวัดปทุมธานี วันนี้เราก็มี กิจกรรมนะครับ ซึ่งเรามาออกบูธซึ่งเป็นวันที่เจ็ดที่แปดที่เก้าไม่รู้ว่าคลิปนี้จะออกวันที่เท่าไหร่นะครับ แต่เราก็จะมาประชาสัมพันธ์นะครับ เกี่ยวกับโปรโมชั่น สำหรับหน้างานของเรานะครับว่า มีข้อเสนอพิเศษอะไรมาบ้างนะครับ ข้อเสนอพิเศษนั่นก็คือ จอง หน้างานคุณได้รับทองคำมูลค่า สามพัน บาท ทองคำแท้นะครับผม ไม่ใช่ทองคำเหลืองนะฮะ ไม่ใช่ทองคำแบบว่าใส่แล้วลอกนะครับ ไม่ใช่ทองคำโดนแอลกอฮอล์แล้วลอก ทองคำแท้เฮียหลังของเราแจกจริงนะครับ ให้จริง สำหรับลูกค้าที่มาจองหน้างานนะครับ ส่วนโปรโมชั่นนะครับที่ลูกค้าทางบ้านหรือลูกค้าไปหน้าบูธนะครับ จะมาได้กับทางร้านเรานั่นก็คือ ฟรีจักรฟรีโอนฟรีภาษีฟรีพรบฟรีประกัน นะครับ เอาไปเลยหนึ่งปีนะครับ มีบริการหลังการขายด้านล่างนี้เลยนะครับ รับประกันกล่องเครื่องเกียร์นะครับ ทั้งหมด สองปีหรือ สองหมื่น กิโลนะครับ มีบริการฉุกเฉินให้อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้านบนเลยนะครับ ฉุกเฉินรถยกรถลากให้คุณไปเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งปี นะครับ อ่ะ จองนะครับ จองเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ คุณจะได้รับส่วนลด สองพัน เอ้ย สองหมื่น บาท นะครับ คุณจะได้รับส่วนลด สองหมื่น บาท หรือจะเลือกรับส่วนลด หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ ช่วยผ่อน สองพัน บาท นานถึงหกเดือนนะครับ รวมแล้วคุณได้รับส่วนลด สองหมื่นสองพัน บาทเลยทีเดียว นะฮะ สำหรับลูกค้าติดเครดิตแบล็คลิสต์บูโรนะครับเดินผ่านได้ไม่จ่าย
ไอ้ยะ
สำหรับลูกค้าที่ติดแบล็คลิสต์เครดิตก็ได้รับส่วนลดเช่นกัน ส่วนลดนี้นะครับ คุณเอาสามอ่าคุณสามารถเอาไปเป็นเงินซับดาวได้นะครับ สมมติรถคันนี้อ้าวดาวเจ็ดหมื่นอ่าคุณได้รับส่วนลดไปเลยสองหมื่นเท่ากับว่าคุณดาวแค่ห้าหมื่นพอ นี่นะฮะยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับ อ่าภาษีพรบประกันเลยนะครับ สำหรับลูกค้าเครดิตดีจะเพิ่มมาหน่อยคือขับฟรี เก้าสิบ วัน นะครับ ส่วนลูกค้าติดเครดิตเครดิตบูโรนะครับภายในสิ้นเดือนนี้นะฮะ เอาโปรไปเลยช่วยผ่อนคนละครึ่งนานถึงครึ่งปีนะครับนี่คือโปรโมชั่น หลักๆทางร้านเรานะครับท่านไหนสนใจที่จะมาดูรถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะอีโคคาร์ เอส ยู วี รถตู้ โอ้เยอะแยะนะครับให้ลูกค้ามาหาเราได้เลยหรืออยากจะมารับ สิทธิพิเศษนะครับมาที่บูธของเรานะครับที่สนามตูปะเตมีทางเข้าลำลูกกานะครับสำหรับวันนี้นะครับกับผมก็ขอจบคลิปวิดีโอนี้ไปอีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้น คอยติดตามเราตอนต่อไปสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย